สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถที่ร้านนะตอนนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตรถเลยนะครับ เพราะว่าได้ทำเปิดร้านหมูกระทะใหม่นะครับ พิกัดก็อยู่หน้าวัดบัวสวนประดิษฐ์นะแถวบ้านนะครับ เปิดร้านหมูกระทะใหม่นะรถก็เลยไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะวันนี้ว่างๆนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะรถก็ทะเบียนครบโอนทุกคันเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ ก็ไม่รอช้าเลยนะ ก็อัปเดตเลยแล้วกัน คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับสำหรับ Honda Beat นะ Beat ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะครับรถติดขับใช้งานได้นะ ลูกค้าก็อาจจะต้องไปเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ไป 11,500 บาทพอนะครับ ต่อรองได้นะครับ ราคานี้มีบริการจัดส่งได้ถึงบ้านนะครับผม นะฟังเสียงกัน นะครับ เครื่องก็นิ่งอยู่นะ สภาพสีก็ประมาณนี้ นะครับ ไฟก็ติดครบหมดทุกจุดนะครับผม แล้วก็มีตำหนิก็มีเบรกนี่ใช้ไม่ได้ก็ต้องไปเปลี่ยนนะ แต่สภาพนี่เดิมนะ เครื่องเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ เอกสารชุดโอนก็ครบหมดเลยซื้อมากับเจ้าของโดยตรง นะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น W175 นะทะเบียนครบพร้อมโอนคันนี้ภาษีขาดเกินนะขาด4 ปีแล้ว นะครับ ก็เปิดอยู่ที่ 29,500 บาทนะ เครื่องดีมากคันนี้ไมล์44,000นะครับผม นี่เห็นไหมสตาร์ททีเดียวติดเครื่องไม่มีดังไม่มีควันนะครับผม แล้วก็มีตำหนิมีเบาะขาดนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยทำไม่เคยซ่อมอะไรทั้งนั้นนะครับ ยางก็ดอกพอใช้ได้นะนี้จะเป็นยางแนว Enduro นะครับ ยางกึ่งวิบากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ 29,500 บาทนะครับผม แล้วก็มาที่ Honda Night นะคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะสำหรับ Honda Night นะครับ รถก็ขับใช้งานได้ปกตินะ แต่ตำหนิก็มีหลักๆ คือ เกียร์3นะเวลาเข้าเกียร์3แล้วมันจะกระตุกนิดนึงตุกตุกตุกเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกียร์อื่นก็ปกติ พอเข้าเกียร์4ยาวๆก็ปกติเลยนะครับ ใครรับสภาพได้ก็ไป 10,000นะครับ 1,900 บาทแล้วกันนะครับ 11,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Night นะครับผม เครื่องดีไม่ดังไม่ควันนะครับผม ทะเบียนภาษีเต็มนะครับ 11,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Night นะ นี่นะสภาพนี้เลยนะครับล้อใหม่ยางใหม่เลยหน้าหลังเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ Nova R นะครับ Nova R ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ได้เป็นล้อแม็กหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ยางใหม่ๆหน้าหลังมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ระบบไฟอะไรก็ติดครบหมดทุกจุดนะครับผม นี่ สตาร์ทเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับ ความเร็วน้ำมัน มา แจมๆเลยนะครับ นี่ สำหรับราคาโนวาก็ 13,500 บาทนะครับโนวา 13,500 บาทนะเครื่องโอเคเลยนะครับที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งเก็บปลายทางได้ทุกคันนะครับค่าขนส่งเก็บก่อนส่งนะครับทุกครั้งนะครับสำหรับค่าตัวรถสามารถเก็บปลายทางได้นะครับแล้วก็มา Honda Click นะครับคันนี้เป็น มีแต่เล่มอย่างเดียวนะคันนี้ตำหนิก็คือหม้อน้ำรั่วนะลูกค้าก็ไปเปลี่ยนหม้อน้ำเองนะครับแล้วก็แบตอ่อนนะครับแบตเตอรี่อ่อนนะสตาร์ทมือได้นะแต่ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับตอนนี้เบื้องต้นสตาร์ทเท้าติดขับได้นะแต่คือหลักๆหม้อน้ำรั่วนะครับผม ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนหม้อน้ำเอานะ นี่ เครื่องก็โอเคเลยนะครับนิ่งๆนะครับผม ราคาคันนี้ 3,900 บาทมีแต่เล่มไม่มีเอกสารโอนนะภาษีขาด2 ปีนะครับผม นี่ นี่ นะก็ขับใช้งานได้ปกตินะหม้อน้ำรั่วลูกค้าก็ หา ซื้อหม้อน้ำมาเปลี่ยนมาซ่อมเอานะครับก็ไม่กี่บาทนะก็ไปราคา 3,900 บาท นะครับส่วน Suzuki GD คันนี้ปี 2021 นี่มีกล่องท้ายแถมให้ด้วยนะครับราคาก็ 23,500 บาทนะครับคันนี้ไมล์ 19,000 เองเครื่องดีมากนะกิ๊บๆเลยนะครับ นี่สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกติ นะครับ นี่ เครื่องดีมากนะสภาพก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม นะครับ รถเพิ่งได้มานะครับผม เครื่องดีมากนะไมล์ 19,000 กว่ากิโลเองนะครับนี่ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะ นี่ไมล์ 19,000 นะก็ประมาณนี้ราคาก็ 23,500 บาทนะครับ 23,500 บาทนะครับสำหรับ Suzuki GD 110 HU นะครับ นี่นะ สภาพล้างกิฟแน่นอน นะครับแล้วก็ต่อมาคันนี้แดดรถลูกค้านะครับแล้วก็มา Honda Night อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีขาดเกินนะครับคันนี้ก็เครื่องดีเลยนะครับ เกียร์เข้าครบทุกเกียร์นะ ก็ขายตามสภาพนะคันนี้เครื่องดีขับใช้งานได้ปกติ นะครับเบรกหน้าเบรกหลังปกตินะมาลองฟังเสียงเครื่องกันอันนี้สวิตช์กุญแจไม่มีนะครับ เวลาจะดับก็ต้องเข้าเกียร์ดับเอา นี่เครื่องดีนะ ไม่ดังไม่ควันเลยนะครับ Honda Night 110 cc ทะเบียนครบโอนเหมือนกันคันนี้นะสภาพก็ประมาณนี้เลย นะครับ ขับใช้งานได้ปกติ นะครับราคานะครับเอาไป 5,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Night นะครับ 5,900 บาท นะครับ เห็นไหม นะครับ เนี่ยนิ่งๆเลยนะเครื่องนิ่งๆเลยเดินเบานิ่งๆเลย นี่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับระดับก็กำคลัตช์เข้าเกียร์แล้วก็ดับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็นี่เลยนะไฮไลท์เลยคันนี้เป็น Kawasaki KSR นะครับแปลงเป็น YZ85 นะคันนี้ก็ แปลงหมดไปหลายบาทเลยนะ 3-4 หมื่นนะวันนี้ผมมาให้ราคาพิเศษคันนี้ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนด้วยนะ ภาษีเต็มนะคันนี้ยังไม่ขาดนะครับ แล้วก็ สตาร์ทมือนะก็สตาร์ทมือได้นะแต่ลูกค้าก็ไปเอาสวิตช์สตาร์ทมือมาใส่เอานะครับตอนนี้ไม่ได้ต่อไว้นะครับก็เครื่องโอเคเลยนะครับพร้อมขับเลยปั้นใหม่ๆเลยสภาพคันนี้นะครับ ทำหมดไป 40,000 กว่าวันนี้ผมมาเสนอขายในราคา 25,000 บาทนะครับ นี่นะครับอาร์มอลูมิเนียมท่อสูตรนะ นี่เลยใหม่ๆเลยเอามาลองฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ สตาร์ทเท้าก่อนเบื้องต้นนะครับ นี่ มาเครื่องนิ่งเลยนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมคันนี้ นี่ เห็นไหม โซ่ทองนะครับผม ยางวิบากหน้าหลังนะครับผม เอาไปขับเล่นได้นะอันนี้ไม่มีคลัตช์นะอันนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะเป็นเบรกหลังนะครับ เป็นใส่ เป็นเบรกหลัง อันนี้ก็จะเป็นเบรกหน้า นะครับ เนี่ยทำหมดไปหลายบาทเลยนะครับคันนี้เอาไป 25,000 บาทพอ นะครับโช้คหลัง YNS นะครับเนอะ สวยๆนะครับผม เนี่ยเครื่องนิ่งๆเลย นะครับใครได้ไปใช้งานคุ้มเลยคันนี้ นะครับ เครื่องเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ 25,000 บาทนะครับ นี่ นะ 25,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะนะครับ ไม่มีคลัตช์นะครับผม นะครับ KSR แปลง YZ85 นะครับผมนะ นี่นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมไล่ราคาให้ใหม่นะครับผม นะครับสำหรับ Honda Beat 110R คันนี้ก็ 11,500 บาททะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะรถเครื่องติดขับใช้งานได้นะครับ แล้วก็ W175 นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกิน 29,500 บาท นะครับ แล้วก็ Honda Night นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มตำหนิเกียร์ 3 กระตุก 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ Honda Night แล้วก็ Nova 13,000 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ Honda Click นะครับ3,900 บาทนะครับ แล้วก็ Suzuki GD นะครับ 23,500 บาทนะครับ แล้วก็ Honda Night คันนี้นะครับ5,900 บาทนะครับ แล้วก็วิบากนะครับคันนี้ 25,000 บาทนะครับผม นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0614917928 นะครับผมมาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับตำบลระแหงหรือมาไม่ถูกก็จับ Google Map มาก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าร้าน JS เจริญยนต์นะแบบนั้นนะ แล้วก็มาถึงหน้าร้านได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดมีรถอยากขายนะครับ ก็แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์ 0614917928 นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สอบถามได้เลยอยากได้คันไหนนะครับ ชอบคันไหนหรืออยากขายคันไหน ก็โทรได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปิดร้านหมูกระทะด้วยก็จะยุ่งนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตรถประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ